เบือนเบือนเบือน มันยังทีละ สัวนั่น ถ้าจังถ้าเอากันละก็มัดโยนทิมที่ไปใช้จะไปข้าจะเลี้ยงหลานอยู่นี่ละกูนี่ก็ได้เนาะทำเนาะ ตูดมาตูดมาตูดมาเบื
อ่า ยับไปยับไป ยับไป ยับไป
เออ
หลานพ่อใหญ่พลบ่ครับเนี่ย
หลานน่ะแน่ว่า
อ๋อ เอาหลานหยังคือยังบ่คุ้นตาคุ้น
มันก็คุ้นอยู่แต่ว่ามันอยากไปเล่นทางอื่นมันดื้อขึ้นอย่างนี้เลย
อ๋อ
แต่ว่าอันเขาก็พากันเดากันทางอื่นแล้วก็เอาลูกมาถิ่มไว้ให้
อ๋อมีความคิดจังไดถามแน่ว่าอันอัน
ผู้ละตั้ง
อันซุ่มอันเด็กน้อยบ้านเฮาเด็กน้อยสมัยใหม่ซุมื้อนี่ไปได้ลูกได้เมีย
ผู้เฒ่า ได้ลูกได้เมียอยู่ในกรุงเทพ
เออไปลูกได้ผัวอยู่ในกรุงเทพ
ว่า ได้ได้ลูกได้ผัวได้กรุงเทพ
ได้แล้วส่งมาให้ให้พ่อให้แม่เลี้ยง
ที่แรกมันส่งเงินเด้
อ่า
ที่หลังมันมาส่งเงินเด้
อืม
มันส่งลูกมาให้เลี้ยง
อืม
เนี่ยนะมันมันมันเป็นจังซี่เด็กน้อยสมัยกูมือนี่
เออ แม่นบ่
อะไรมาม่วนเลยมามามาไปพี่บักละ
อันนี้ลูกลูกของลูกสาวเจ้าบ่
ลูกของลูกสาว
แสดงว่าลูกสาวเจ้าคนผู้งามตัวไหนลูกผู้
ว้าก็เจ้ากระเบื้องโลดตั้งแต่ลูกมันกับซ้ำนี่แม่มันสิตั้งไหน
อ๋อ อ๋อ เอา
<laughs> มันอยู่อันอยู่ไสก็อยู่อยู่กรุงเทพกับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออ
ที่แรกก็ทำซาส่งเงินมาเทื่อละห้าร้อยต่อเดือน
อืม
ไปโดนโดนเติบไปส่งลูกมาให้เลี้ยงพร้อมมานี่
อืม
เงินก็บ่ส่งมาเนี่ยบัดกูก็ตัดอ้อยตัดหยังอี
อืม
หาเงินเลี้ยงหลาน
อ๋อ
ซุ่มมาอยู่กรุงเทพก็จะเป็นเนาะโอ้ย
อ๋อก็อยู่จังซี่ล่ะติ
อยู่ที่ละตามกันเยิ่มผู้เฒ่าผู้ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป
อ๋อ
เลี้ยงแม่มันแล้วยังมาเลี้ยงลูกมันอีกได้ด้วยนี่
เออดื้อตัวละเนาะ
มันดื้อกันยังวะ
อ๋ออ๋อดีแล้วเด็กน้อยดื้อเด็กน้อยฉลาด
มันฉลาดคิดฉลาดเฮ็ดอยู่ดอก
ก่อนเสียงรถรถรถเอาพุ่น
ใช่ละรถอยู่พี่
พุ่นพุ่นพุ่น
พี่รถอยู่พี่บักละ พี่ เลี้ยงไปไถอีก ก็อยู่ซื่อๆได้เลยนี่ ยากกันยังวะ แต่จะเลี้ยงแม่มันกับพ่อแห้งเลยยังมาเลี้ยงลูกมันอีก
เอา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 
เอาเอาเอา โอ้
รุ่นรุ่นมาทางพี่มาทางพี่
มาพี่นี่นี่
มาพี่
พี่
มาทางพี่ห้วย มานี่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 เอาโว้ยหัวทิ่มหัวแท่งซะเนาะ
โอ้โหเตะเกือบเตะโลดรถ บูเนาะบูเนาะ จิโกเนาะ แม่หยัง มึงเบ่งเบ่งขี่บ่
โอ้คู่แล้วบัดนี้คู่แล้ว
เบ่งขี่บ่คือครู
เบ่งขี่
ครูว่าปานงูเถอะเนาะบัดนี้เนาะ เห็นว่ามาบ้านงูก็ได้เป็นครูฟาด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 งูเนาะ
มาใส่มาพี่มาพี่มาพี่
เร็วเร็ว
มาพี่ห้วย มันหยังเบื่อว่าซั่น
เบื่อ เบื่อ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 พ่อใหญ่แล้ว
เบื่อหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ
เบื่อพ่อใหญ่แล้วมันว่า
มาทางพี่มาทางพี่
มาพี่มาพี่บักละ เอ้ย
นิ่ม
เบื่อน
มา
หลานซื้อหยังล่ะพ่อใหญ่พล พ่อใหญ่พลหลานซื้อหยัง
หลานซื้อหยังหลานนี่
เอาแม่มันก็บ่ได้บอกซื้อไว้เด้อล่ะ
ออมตั้งซื้อก็ไม่ให้
แต่จะจะให้พ่อใหญ่
แสดงเอามั่งตั้งแต่น้อยๆยังบ่ทันได้แจ้งเกิดเลยตัวนี้
สิได้ให้ตั้งไม่แล้วล่ะ
นับตังค์นับตังค์ชื่อนับตังค์
อืม
สตังค์
นับตังค์
นับตังค์นับตังค์
โอ้ยจำซื้อหลานก็บ่ได้นับตังค์มาพี่
เอา เอาพี่ตำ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 ตัง
อันนี้มาเล่นรถนี่มาแบบร่นร่นร่นมาเร็ว ร่นร่น ร่นรถไปแล้วรถไปแล้ว
เร็วเร็วบึ้นบึ้นเร็วเร็ว
ไปเร็ว
เร็วบึ้นบึ้น
นี่แหละ แบบนี้แหละ
หลานยิ่งหรือหลานชายล่ะ
หลานไส้ หลานไส้ชนิดเดียวนี่ ย่าก็
บักฮานี่มึงจะถามยังอีกวะนี่
ซุ่มถัดตอย ซุ่มถัดตอยซุ่มถัดตอย ดุยพิทักษ์กับค่อยต่อย เห็นว่ากูลูกหลายหลานหลายกันจะมาอิสากันนะ
อ้าว
เฮ็ดให้มันได้คือกูทนหน้าสูนั่นนะ นับตังค์
เอามาพี่มาพี่มาเล่นกับมาเล่นกับตาได้ไหม
นับตังค์
นี่ไปให้ตา
มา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 หาพ่อใหญ่พี่มา
หาน้ำมอยให้ตาเลย
มาพี่นับตังค์
ตังมาพี่ เอา
ว้า เอา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้ว หันหน้าไปหาเขาแน่โอ้ยยางตำเสาสนอ ตำเสาสนอ รู้จักเสาไหมนี่เสานี่หัวตำสิเอาหัวโขกสิ หัวโขกเลย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปน้ำย่ายแล้วไปน้ำ ย่ายเฒ่าแล้วไปน้ำย่ายเฒ่าแล้ว
โอ้ เอาฝากไว้
เอาไว้ซ้ำนี่แหละเอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ
ครับผมฝากเด้อครับจากช่องเหลือเฟือ Channel เด้อครับเด้อ
เอา
เอาบนบ่
ช่องพญพลช่องพญพลพระลาว
เอาฟองไปพ่นบ่ อ๋ออ๋อ
เอาเรื่องเพื่อนฉันเนี่ยเพื่อนกับช่องเพื่อนตั้งหากแล้วเนาะ
อ๋ออันบ่อันนี้คนเบิ่งอยู่ช่องเจ้าอยู่แล้ว
เออกัจังว่า
แต่ว่าขอฝากช่องคอย
ฝากเจ้าก็ฝากไปเลย
เออฝากช่องเหลือเฟือ Channel เด้อครับเด้อพิมพ์ภาษาไทย
ครับ อืม เอาไว้ซ้ำนี่แหละ
นี่นี่มาแล้วไป โอเคเด้อบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับเร็วๆ
บายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
โอเค
ทางพี่ทางพี่
บายบาย
กล้องอยู่ทางพี่เว้ย
บาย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 
บ๊ายบายเออบ๊ายบายกล้องอยู่ทางพี่นี่นี่เบิ้งกล้องได้ไหมล่ะ
เออขึ้นโปรไฟล์เลย ขึ้นแล้วปกเลย
บ๊ายบาย
เบิ้ง ไอ้ไอ้ไปถอยไปมันสิต่ำต่ำเว้ย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดิ
มาพี่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบายบาย
บายบาย
บายบายบาย
บายแม่ บายแม่งไปแล้วบัดนี้โอ้หัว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 
มันจะโคก
เอาบายบายก่อนเร็วๆบ่บายบายบ่ยอมเด้นี่
บายบายบาย
บายทางนี้
ไปแล้วไปแล้ว
บาย
บายบายเร็วบายบาย บายบายมาลูกเอาเร็ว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 
โอ้ยเบิ่งตากึ่งใช่ครับแล้ว
เออไป เอาเอา เออเออโอเคเออนั่นถอยถอยขึ้นรถนี่ตัว โยกขึ้นรถ โยกหน้าโยกหลัง โอ้เสียงก็ดีแท้
เสียงมอไซค์ เสียงมอไซค์นี่นะ เห็นมอไซค์ดิ
เร็วเร็ว มาเร็ว เร็ว สิไปใส่ด้วยนี่ ไปใส่ สิไปใส่บักลาสิไปใส่ สิไปใส่ โอ้ยเนาะ มันตาหักครับ เอาเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณเด้อ